สมาคมการค้าผู้ประกอบการอลูมิเนียมและกระจกไทย จับมือร่วมกับพันธมิตรผู้ประกอบการธุรกิจกระจกและอลูมิเนียมกว่า 90 บริษัท ผู้ผลิตและตัวแทนจำหน่ายชั้นนำของประเทศไทยมากกว่า 140 บูธ จัดงานแสดงสินค้าและนวัตกรรมประตูหน้าต่างกระจก อลูมิเนียมและ UPVC ทั่วภูมิภาค WinDoor Tech Thailand 2025 ประสานมือประสานใจนำช่างไทยสู่สากล ในวันที่ 12-14 กันยายน 2568 ณ Exhibition Hall 5 Impact เมืองทองธานีครับ
ก็ เป็นที่ทราบกันดีนะฮะทางสมาคมของเราเนี่ยได้จัดงาน WinDoorTech Thailand เนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่ 6 แล้ว ถ้านับย้อนไปเมื่อประมาณ 8 ปีที่แล้วเป็นจุดเริ่มต้นของเรานะครับ ก็ เราก็อยากจะทำให้เป็นประเพณีทุกๆ ปีต่อเนื่อง แต่เนื่องจากเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ มีช่วงหนึ่งที่มัน drop ไปก็คือช่วงโควิดนะครับ แล้วก็ หลาย ๆ ท่านที่เป็นสปอนเซอร์ที่เราเรียกคือผู้ประกอบการที่มาออกงานเนี่ย จะมีเรื่องของการพัฒนาตัวสินค้า ถ้าเรา ตามแผนไว้ว่าเราอยากจะทำทุกปี แต่ว่ามีการคุยกันภายในเขาบอกว่าทุกปีไม่ทัน เพราะว่าเทคโนโลยีมันอาจจะก้าวช้าไปนิดนึงงั้นเขาก็จะขอเป็นทุกๆ 2 ปีครั้งหนึ่งซึ่งตัวนี้เราก็คุยกันแล้วก็แจ้งให้ทางคณะกรรมการทราบแล้วว่าในอนาคตต่อไปเนี่ยเราจะทำทุกๆ 2 ปีหนึ่งครั้งนะครับ ส่วนในวันนี้เองเนี่ยเราได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการนะไม่ว่าจะเป็น โรงรีดอลูมิเนียมนะฮะโรงงานกระจก โรงงานแปรรูปกระจกผู้ผลิตฮาร์ดแวร์นะผู้ผลิตตัว material ยาแนวเรื่องอะไรต่างๆ ก็มาเข้าร่วมกันค่อนข้างจะคับคั่งนะฮะซึ่งหวังว่าจุดนี้ก็จะเป็นจุด สำหรับในการพัฒนา ต่อยอดให้กับช่างไทยนะครับแล้วรวมทั้งถึงผู้ประกอบการด้วยนะครับ
ท่านคะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆ ส่วนตัวก็ต้องบอกว่ามาจากวงการนี้นะคะเขาเป็นผู้ผลิตอลูมิเนียม ซึ่งต้องขอขอบคุณทางสมาคมนะคะที่จัด อีเวนต์นี้ตั้งแต่ต้นเลยนะคะ เพราะว่าหากเราไม่มี งานแบบนี้เนี่ยค่ะเราก็จะไม่สามารถเข้าถึงลูกค้าช่างอลูมิเนียม ซึ่งเป็นผู้ใช้สำคัญของเราได้นะคะ แล้วก็จะเห็นได้จากพัฒนาการที่ก้าวกระโดดอย่างต่อเนื่องนะคะ จนปัจจุบันครั้งที่ 6 เนี่ยต้องบอกว่าเป็นงานที่ต้องเรียกว่าระดับ international ได้แล้วนะคะ เพราะว่าส่วนตัวเคยไปงานประตูหน้าต่างต่างประเทศ แล้วก็บางประเทศเนี่ยที่ประเทศที่พัฒนาแล้วก็ยังเล็กกว่างานนี้นะคะ ซึ่งถือว่าก็ต้องชื่นชมท่านนายกนะคะที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล แล้วก็ทำให้งานนี้ประสบความสำเร็จในต้องบอกว่าระดับเทียบเท่านานาชาติได้เลย
ท่านนายกขาทีนี้เราเห็นในเรื่องของนวัตกรรมที่มาอยู่ในงานนี้มันมีความทันสมัยแล้วมันทำให้ช่างไทยสะดวกสบายในการใช้งานมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนที่สุดถ้าเราเดินตั้งแต่บูธแรกเนี่ยนะบูธเครื่องจักร
ค่ะ
เราจะเห็นว่าสมัยก่อนในการทำงานประตูหน้าต่างเนี่ยเครื่องจักรก็จะอาจจะเป็นเครื่องที่ออกแบบในประเทศนะซึ่งยังไม่มีระบบคอมพิวเตอร์มาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
นะการตัดกระจกเนี่ยถ้ามองไปที่บูธของ MPT จะเห็นว่าเรามี เขาเอาตัว water jet นะเครื่องตัดกระจกด้วยน้ำออกมาแสดงเพราะฉะนั้นการพัฒนาอย่างเงี้ยมันจะไม่มีที่สิ้นสุดนะมันจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ ครับผม
แน่นอนมันก็ส่งผลให้ผู้ประกอบการไทยสามารถผลิตสินค้าดีๆที่จะออกส่งให้ยังต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นคุณภาพของงานเนี่ยก็จะมีความ
ค่ะ
แม่นยำ
ค่ะ
นะแล้วก็ความสวยงาม
ค่ะ
นะเป็นที่ยอมรับ
วันนี้ความสำเร็จของปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้เป็นวันแรกเอากันตรงๆนะเพราะว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาวันแรกเนี่ยแล้วช่วงประมาณครึ่งวันเนี่ยยังกร่อยๆอยู่แต่ว่าปีนี้
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่8 โมงเลย ผู้ชมมายืนรอแล้วก็ลงทะเบียนกันก็ ในฐานะคนจัดงานเนาะมันก็ปลื้มนะ อันนี้จริงๆ
คาดหวังอย่างไรดีกว่าในปีนี้ค่ะ
คาดหวังจริงๆแล้วก็คืออยากให้ งานนี้เป็นที่รู้จัก นะครับแล้วก็ เป็นส่วนหนึ่งของงานที่ ช่างไทยโรงงานประกอบตัดประกอบอลูมิเนียมแม้แต่ผู้ผลิตต่างๆ เป็นที่ยอมรับ
ค่ะ
นะแล้วก็จดจำไว้ว่ามันจะต้องมีงานอย่างนี้ทุกๆ2 ปีแล้วเป็นประเพณีต่อไปเลย
ค่ะ
เพื่อพัฒนานะครับ
ค่ะในฐานะที่ท่านเคยเห็นงานแฟร์ต่างประเทศแล้ววันนี้มาเจอในไทยของเราก็ไม่ได้แพ้ชาติใดเหมือนกัน
ค่ะก็ถือว่ามีความพัฒนามาเป็นลำดับนะคะแล้วก็มีความต้องบอกว่าด้วยความที่เรา มีความพัฒนาจนมีความหลากหลายทำให้งานดูน่าสนใจมากสำหรับไม่ว่าจะเป็นไม่ใช่ช่างอลูมิเนียมอย่างเดียวนะคะหมายถึงว่าผู้บริโภค developer สถาปนิกผู้ออกแบบที่สนใจด้านประตูหน้าต่างโดยเฉพาะเนี่ยก็จะพบได้ว่างานนี้มีครบมากนะคะแล้วก็วันนี้นวัตกรรมมันเปลี่ยนมากจากเดิมที่เราในปีแรกๆนะคะคุณสุเทพอาจจะประตูหน้าต่างอย่างเดียวตอนนี้เนี่ยอลูมิเนียมเนี่ยมาทำงานได้หลากหลายเลยตั้งแต่ประตูรั้วหรือว่า ราวกันตก แผงกั้นนะคะก็พัฒนาไปเรื่อยๆแล้วก็ที่สำคัญเราก็เห็นว่าช่างของประเทศไทยเนี่ยค่ะก็เกิดการพัฒนาจริงๆก็ไปด้วยกันอย่างมากนะคะ
ค่ะปัญหางานนี้มีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงบ้างคะ
วันที่ 12 ถึงวันที่ 14 3 วันเท่านั้นครับผม
ค่ะ อยากให้ท่านฝากงานทิ้งท้ายหน่อยว่าถ้าใครที่สามารถดูรายละเอียดได้ที่ไหนไหมคะ
ก็ดูที่เว็บเพจ ของสมาคมนะฮะผมพูดนิดนึง มันไม่ งานนี้ที่จัดมาไม่ใช่เฉพาะช่างหรือผู้ประกอบการที่เป็นผู้ผลิตอย่างเดียวจริงๆแล้วเจ้าของบ้านเจ้าของโครงการก็สามารถมาช็อปมาเลือกดูผลิตภัณฑ์ที่จะนำไปใช้กับโครงการเขาได้ด้วย นะจะได้เห็นจะๆเลยว่าของจริงเป็นยังไงฟังก์ชันในการใช้งานเป็นยังไงจะได้ตัดสินใจได้ถูก
เรียกได้ว่าทำให้เห็นความใกล้ชิดแล้วก็ได้มาดูคุณภาพของจริง
ถูกต้อง
ค่ะท่านฝากอะไรทิ้งท้ายหน่อยไหมคะ
ก็อย่าพลาดนะคะ มีแค่ 3 วัน